สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง วัด Infinity นะครับ วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย เพิ่งเลิกงานมาตอนหกโมงเช้า อากาศดีครับวันนี้แล้วก็เป็นวัน หวยออกนะครับหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เช้านี่ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวบ่ายๆอาจจะเป็นเศรษฐีแล้วก็ได้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมก็ มีโชคถูกหวยโชคดีไปด้วยกันนะครับ วันนี้ คันนี้หลาย ๆ ท่านถ้าเคยได้ดูคลิปดูอะไรของผมแล้วอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ ก็คือ Novadat ปี สองพัน สองพันหนึ่ง รหัส หนึ่งศูนย์หก นะครับ คันนี้นะครับ ก็ จะจะบอกว่าไงดี ยังไม่มีเวลาได้รีวิวแบบเต็ม ๆ สักสักทีนะฮะ วันนี้ก็พอดีเลิกงานมาหกโมงเช้า อากาศค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยขี่รถมา มาที่เนี่ยฮะ ที่ บรรยากาศแบบ เดี๋ยวดูทำมันบรรยากาศฮะธรรมชาติแถวๆบ้านนะครับ มาดู ต่อห่วงห่วงรถนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถใหญ่จะมา แต่ก็หลบๆแล้ว เพราะเส้นนี้รถจะค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ที่ศรีราชานะครับ วันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดู จะบอกว่ารีวิวก็ไม่เชิงรีวิวให้มาชมกันเต็มๆแล้วกันคันนี้ที่ ที่ได้มาคันนี้ก็คือภูมิใจมากนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่ได้รถ Novadat นิวบำบัดมานะครับคันนี้นะฮะ ก็คือมีครบทุกอย่าง เจ้าของตั้งใจทำตั้งใจบิวมากเลยครับ เพราะว่าของ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เกือบจะบอกว่า ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วกันมันมีบางอย่างที่ติดๆนิดนึง แต่ก็แต่ก็ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่าแบบว่าภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเค คันนี้เป็น Novadat ปี ในเล่มจะประมาณปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็คือ รหัส หนึ่งศูนย์หก อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือทุกอย่างก็อยู่ครบหมดนะครับ สีนี่ก็ทำทำสีใหม่แต่ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีการเคลือบ เคลือบกับอ่าถ้าเป็นรถรถเดิมๆก็คือแบบ ตรงสติกเกอร์คือจะแปะมาเฉยๆนะครับ แต่อันนี้เขาจะเคลือบมาด้วยฮะ สีทำค่อนข้างดีนะครับ คันนี้ made in กาญจนบุรีนะครับนี่ฮะ เป็นเจ้าของเป็นคนบ้านเดียวกับผมนะครับ ผมคนกาญจนบุรีนะครับ แต่มาอยู่ชลบุรี หลายปีแล้วมาอยู่ชลบุรีตอนอายุสิบขวบ ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นคนชลบุรีหรือคนเมืองกาญแต่ว่าแม่ก็อยู่ที่เมืองกาญเดี๋ยวคันนี้ให้ดู รอบๆคันกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวถ่ายไปต้องมองรถไป เดี๋ยวเผื่อรถมาทางไหนก็ไม่รู้ นี่ฮะ จะจะอธิบายอธิบายไม่ค่อยเก่ง เอาเป็นว่าช่วยช่วยกันดูแล้วกันเนาะ ก็คือ นี่ฮะแม็กก้านตรง แอล เอส เป็นแม็กที่ผมชอบนะครับ จริงๆ หลายๆ คนชอบแม็กก้านบิดของ แอล เอส นะครับ แต่ผมโดยส่วนตัวแล้วผมติดกับติดกับเอ่อแม็กก้านตรง ผมว่ามัน balance กว่าหกก้านมันดูดูสวยกว่า แต่บางคนที่เขาชอบก็อาจจะคนละรสนิยมกันนะครับ อย่างรถของผมที่ที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะจับใส่แม็กหกก้านของ แอล เอส ก้านตรงทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่ามันมันดู balance ครับ ถ้าห้าก้านมันอะไรแบบแหว่งๆยังไงไม่รู้ แต่ราคามันแพงแล้วก็แล้วก็ในวงการเล่นห้าก้านบิดกันมากกว่านะฮะ แต่โดยส่วนตัวเราชอบดีแล้ว ก้านตรงหกก้านตรงจะได้ราคาถูกได้มาใส่รถได้ นี่ฮะ อันนี้ก็ให้ดูนะฮะ นี่ก็คือท่อ ท่อบำบัดที่เคยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้ก็ มีครบหมดนะฮะนะฮะท่อบำบัดนะครับ ฝาครอบมันต่างๆนะฮะ เหลือแค่ตัวท่ออาจจะมีปัญหานิดนึง แต่เดี๋ยวค่อยหาวิธีโมใหม่ครับ แต่โดยรวมก็คือแบบเนี่ยฮะสภาพแบบครบๆเลยนะครับ ดูสี ดูสีดูไฟเลี้ยวดูอะไรนี่จะเป็นของของแท้หมดเลยนะครับนี่ฮะ แป๊บนึงครับพอดีรถผ่าน นะฮะ เจ้าของเจ้าของเก่าบิวค่อนข้างสวยเลยฮะ ก็คือจะให้ดู ดูภาพรวมคันนี้สวยมากครับ ก็คือเอามาไม่ต้องทำอะไรแล้วเอามาเก็บเลย ตั้งแต่ได้มานี่ก็คือเอามาจอดที่บ้านก็เพิ่งจะได้มีเวลาวันนี้วันแรกเลยนะครับ ที่ถอด ที่ถอดถ้าใครดูคลิปคลิปก่อนๆจะเห็นว่า มีอ่าอะไรนะมี มีที่ติดกระจกมาแล้วก็ตรงเบาะนะครับ วันนี้วันแรกเลยนะครับ ที่เพิ่งถอดออกนะครับ ได้ฤกษ์พอดีเผื่อวันนี้เป็นเศรษฐีหนึ่งธันวาหกหกนะครับอ้าวยังหมกมุ่นอยู่กับหวยอยู่ ใจมันชอบครับทำงานทำงานไม่รวย อ่าทรัพย์สมบัติก็ไม่มี ก็ทางเดียวที่จะรวยได้ก็คือ ลอตเตอรี่เนี่ยนะครับนะฮะเป็นความหวังของทุกคนนะครับ วันนี้ก็เลยจะ มีรู้สึกรู้สึกมีความสุขรู้สึกดียังไงไม่รู้เลิกงานมาหกโมงเช้าก็ รีบออกมาไหว้พระเสร็จก็รีบออกมาเลยฮะขับรถออกมาสตาร์ทออกมาเนี่ยฮะได้มาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็ แล้วก็ อืมจะบอก <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรดี ดูรถไปแล้วกันเนาะเพราะว่า เพราะว่าผมก็ค่อนข้างง่วง เพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนครับทำงานมาเพิ่งเลิกมาเนี่ยฮะ ก็จะให้ดูเต็มๆแล้วกันคันนี้ ถ้าใครเคยติดตามคลิปดูอะไรต่ออะไรอาจจะ ถ้าดูคลิปผมบ่อยๆอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วแหละที่จอดที่โรงงาน แต่ว่าถ้าจอดที่บ้านนี่คือยังไม่ได้มารีวิวเลยนะครับคันนี้ Novadat นิว บำบัดนะฮะรหัสหนึ่งศูนย์หกนะครับ ประมาณปีสองพันหนึ่งนะครับนี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวไปไล่ดูรายละเอียดนิดนึงดีกว่า เผื่อใครที่ชอบ นี่ฮะก็คือเรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเขาก็จะบิ้ว ตัวตัวสวิตช์นี่ ไม่ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ฮะมันมันรู้ว่ามันใหม่ แต่ผมผมดูไม่ค่อยออกของแท้ของเทียม แต่รู้ว่ามันใหม่ก็โอเคแล้ว แล้วก็ทรงเดิมอะฮะ แต่ว่าถ้าถ้าดูวัสดุดูแล้วมันมันไม่ค่อยเหมือนไม่ไม่ค่อยเหมือนของของที่มีอยู่ แต่ก็ถือว่าสวยครับนะฮะกระจกอะไรต่างๆ ก็คือแบบสติ๊กเกอร์ทุกอย่างค่อนข้างสวย เจ้าของเดิมที่แบ่งปันให้เขาก็เก็บงานมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับนะฮะ ตัวนี้รหัสหนึ่งศูนย์หกนะครับ แผงคอก็ยังเป็นเป็นแบบนี้นะฮะเป็นตา Honda ที่ที่ปั๊มนะครับ จะไม่มีฝังแล้วก็มีโลโก้ที่เป็นแบบหนึ่งศูนย์เจ็ด ถ้าถ้าใครไปดูคลิปย้อนย้อนกลับของผมนะจะเห็นนะฮะอีกคันหนึ่งก็คือจะมีตา คนละแบบนะครับ แผงคอนะครับนี่ฮะ อันนี้ตัวกันรอยอะไรก็มีใส่มาให้หมด ก็คือ เขาพยายามเก็บงานให้เดิมที่สุดนะครับ นะฮะ เพราะผมก็ชอบงานที่แบบค่อนข้างเดิมๆเพราะว่าเราเคยขี่รถแต่งมาถึงเวลาที่ที่จะกลับเดิมๆปุ๊บหาอะไรยากมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> เอาเอาอะไรต่อดีนี่ อันนี้อันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมยังงงๆอยู่นะครับปั๊มเบรกเป็นของเนี่ยฮะที่มีตานิชินนะฮะบาง บางคันเป็นรถนิวบำบัดใหม่ๆแต่ก็ไม่มีเดี๋ยวค่อยไปศึกษาแล้วเดี๋ยวมา นำเสนอท่านผู้ชมอีกทีนึงว่าทำไม บางคันที่ผมได้มาบางคันก็มี ตานิชินแต่บางคันไม่มีบางคันไม่มีตานิชินนะฮะเนี่ยฮะอันด้านหลังก็มีตานิชินอยู่นะครับเนี่ยฮะ รูปร่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ น็อตสีอะไรต่างๆเขาก็จะเก็บค่อนข้างดีนะฮะ แม็กดูล้อแม็กนะครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ฮะ สองจุดหนึ่งห้า ขอบสิบเจ็ด เอ็นไกนะฮะ แม็กก้านตรงหกก้าน ของเอ็นไกนะฮะ ใครที่มีความรู้เรื่องเรื่องปั๊ม เรื่องอะไรค่อย แนะนำทีนะครับว่าว่าทำไมทำไมปั๊มมันถึงเป็นเป็นตานิชินแต่บางรุ่นก็ไม่เป็นเป็นตานิชินนะฮะ ผมก็สงสัยมาแต่ก็เราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นฮะเราแค่แค่มีความชอบนะฮะ วันนี้ก็ค่อนข้างยาวหน่อยได้ได้น้ำเยอะกว่าเนื้อ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไปเรื่อยๆนะฮะให้ดูรถไปแล้วกันเนาะเผื่อคนที่ชอบเหมือนกัน แล้วก็ดูเอ่อนี่ฮะ ไฟหน้านะครับก็คือสแตนเล่ของแท้นะครับแต่ไฟเลี้ยวยังติดนิดนึงไฟเลี้ยวเป็นของของเทียมเอาไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะเป็นของเทียมไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เน้นสวยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนที่หลัง เนี่ยดูชิวหน้าดูนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนมีครบ ปั๊มก็ ปั๊มก็ไม่ใช่ของเดิมนะครับเพราะว่าปั๊มถ้าของเดิมมันจำได้ว่าไอตัวตัวที่ดูน้ำมันเบรกมันจะอยู่ด้านในแต่ก็แต่ก็สวยงามไปอีกแบบไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเราอยากได้ของเดิมหรือยังไงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนบางทีของใหม่ที่มาทดแทนของเดิมมันก็สวยเดิมสวยสวยกว่าของเดิมที่ใส่อยู่ก็ได้คุณภาพอาจจะดีกว่าก็ได้นะฮะถ้าคิดในแง่ดีเนาะ ให้ดูไป รอบๆคันเลยกันเนาะ เดี๋ยวเปิดเปิดใต้เบาะให้ดูหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีผม ไม่รู้เปิดเบาะออกเปล่าเพราะว่ามือถือกล้องมือนึง แป๊บนึงนะครับ อือหือไม่ออกจริงด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้โหขอขอโทษท่านผู้ชมจริงเปิดเปิดไม่ออกเบาะแน่นมากเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงครับเดี๋ยวชมธรรมชาติไปก่อนเดี๋ยวผมเปิดเบาะก่อน โอเค นี่ฮะ นี่มาดูใต้เบาะนะครับเป็นไงครับ กิ๊บสวยมาก เปลือกนี่เปลือกอีกแล้วมีมีผู้ชมแซวมาว่าเรียกเขาเสียว่าเปลือกจะให้เรียก fairing fairing มันก็ดูแปลกๆนะ <laughs> มันก็คือเรียกเปลือกอย่างง่ายๆดีเราเข้าใจกันแล้วกันเนาะ แบบไม่ไม่โลกสวยก็คือแบบว่าเอาแบบเนี่ยเปลือกรถเปลือกรถหรือ fairing นะครับอันนี้ก็คือแบบเนี่ยเดิมๆมาเลยนะครับ เพราะเป็นเปลือกของแท้ของแท้ก็อย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมไปมันก็จะค่อนข้างสนิทนะฮะอันนี้อาจจะห่างนิดนึงเพราะว่ามีการทำสีมามันอาจจะมีการเคลือบกันอะไรมาหนาๆหน่อยฮะนะฮะแต่โดยรวมก็คือแบบมีความสนิทจะไม่ฉีกออกจากกันนะฮะ นะฮะ ไฟสะท้อนก็เป็นสแตนเล่ของแท้นี่ฮะ ไฟท้ายก็สแตนเล่ของแท้นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย ดูแบบ ดูแบบใกล้ชิดเผื่อใครแบบอยากจะเห็น อันนี้ฝาฝาปิดแบตนะฮะก็จะอยู่ครบนะฮะ อ่าอะไรอะถังออโตลูปนะฮะ ของเก่าแต่เป็นแต่เป็นแต่เป็นอะไรดิแต่เป็นของแท้เก่าแต่แท้แต่สวยอยู่นี่ฮะ ถังน้ำมันก็ค่อนข้างสวยติ๊กเกอร์เขาก็ทำมาแบบสวย เบาะก็เป็นนี่ฮะ Honda พี พี ก็เป็นเบาะเบาะก็เป็นของแท้นะครับ เราไล่ไปดูนะครับถังน้ำมันก็จะใหม่ฝาใหม่ทุกอย่างโอเคเลยครับ เบาะสังเกตที่เคยทำคลิปนะฮะนี่ฮะของแท้ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูง่ายๆว่า Honda Honda พี พี นะครับแล้วก็มี นี่ฮะจุดขายที่เป็นตารางทั้งหลายแหล่ไม่รู้มีไว้อะไรงง งงเหมือนกันเนี่ยฮะ เป็นของแท้แต่ว่าหุ้มใหม่ก็สวยไปอีกแบบ เดี๋ยว แดดตอนตอนตอนนี้แดดแดดแดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน นี่ครับธรรมชาติสวยงามไหม อันนี้คือ คือที่บ้านที่อยู่ที่ศรีราชานะฮะอยู่ในเครือสหพัฒน์นะครับนะฮะ เดี๋ยวถ่ายเห็นรถด้วยจะได้ จะได้ดูรถไปในตัวด้วย <laughs> ช่วงไฟช่วงไฟก็เป็นไฟใหม่เลยนะครับ ตันเล่ของแท้โอเค เดี๋ยวดูมุมมุมไกลๆหน่อยฮะ ขอถ่ายนานๆนิดนึงนะครับคลิปนี้เพราะว่า เพราะว่าไม่ร้อนไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยดีครับเนี่ยปกติจะถ่ายหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวรถวิ่งผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขินเวลาพูดไปก็เขินไปแต่นี้คนน้อยครับคนไม่รู้จักกันเจอกันครั้งเดียวไม่เป็นไร นี่ฮะ โนวาดัตนิวบำบัดนะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าใครที่เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งเล่นรถหรืออะไรอยากดูใหม่ๆนะฮะว่าว่านิวกับนิวบำบัดที่ว่าต่างกันนะฮะกลับไปดูคลิปผมกันนะครับที่อธิบายว่ามันเป็นไงฮะก็คือนะฮะ จุดจุดขายแต่ตัวนี้ก็สามารถแปลงได้นะครับแต่ว่าถ้าดูลึกๆให้ลึกซึ้งเลยก็คือประมาณรหัสหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปดนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็ถือว่าบิวมาก็ถือว่าสวย สวยงามเพราะว่าอะไหล่ทุกชิ้นนี่คือเขา ทำความสะอาดแล้วก็พ่นทรายเก็บงานค่อนข้างค่อนข้างเนียบเลยครับ ขายนานๆหน่อยแล้วกันอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพราะว่านานๆจะออกเอาออกมาทีนึงคันนี้ก็จอดตั้งแต่มาอยู่ที่บ้านก็เพิ่งได้มีเวลาได้เอาออกมานะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ถ้าใครชอบใครชอบรถแนวเดิมๆชอบแบบว่าอะไรเดิมๆครบก็คือเนี่ยฮะ ก็สวยงาม ตอนนี้มีมีหมายปองอยู่คันหนึ่งมี มีพี่ๆใน ในกลุ่มมีขายอยู่คันหนึ่งเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ตอนนี้เล็งเอาไว้อยู่ฮะ ถ้าวันนี้ถูกหวยสงสัยจะได้ได้ไปซื้ออยู่ แต่ถ้าไม่ถูกก็ ก็ ก็ต้องเป็นของคนอื่นไปแล้วกัน <laughs> นะฮะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้ว เดี๋ยวขอนั่งแป๊บนึงครับ ถ่ายไปเรื่อยก่อน รถไม่ค่อยมีมา ถ่ายไป ให้ชมให้ชมกัน จะได้แบบชมกันแบบเต็มๆ เผื่อใครที่ชอบเหมือนกัน ใครที่ไม่ชอบก็อาจจะเบื่อ เบื่อละมารู้ถ่ายอะไรหมุนไปหมุนมา แต่ถ้าคนชอบก็คือแบบเนี้ยอยู่ด้วยทั้งวันได้ ผมอยู่ด้วยทั้งวันได้เลยอยู่กับรถเพราะผมชอบมีความสุขได้อยู่ด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมสงสัยอะไรก็ก็ถามมาใน ในช่องได้เลยนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดว่า มันขึ้นเตือนเดี๋ยวเข้าไปอ่านเดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์อีกทีนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นเตือนก็อาจจะอาจจะมาตอบทีหลังนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ตอบทุกคนนะฮะ เพราะว่ายังทำงานด้วย เดี๋ยวถ้าวันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะไป ไปทำอะไรจะไปทำรถอย่างเดียวแล้วชอบรถ มาแนวนี้เขาบอกว่าถ้าทำอะไรที่มี ไม่ได้เงินแต่มีความสุข ก็แสดงว่านั่นคือสิ่งที่ชอบ แสดงว่า อันเนี้ยผมน่าจะชอบสิ่งนี้แหละฮะ นะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนั้นเดี๋ยว เดี๋ยว จะบอกว่าอะไรดี ไม่อยากจะบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชมอาจจะเบื่อแล้วสิบกว่านาทีแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปด้วยด้วยเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่นะฮะโนวาดัตนิวบำบัดนะครับ สองพันหนึ่ง ปี สองพันหนึ่ง นะครับ รหัส หนึ่งศูนย์หก นะครับ สวยงาม Made in กาญจนบุรีนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณเอ่อพี่ที่แบ่งปันให้ขอบคุณ เอ่อจะบอกว่าแฟนคลับก็คงไม่ถึงนะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมช่องวัด Infinity นะครับ หากมีอะไรขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำนอน เดี๋ยว บ่ายๆมาจะได้ตื่นมารับทรัพย์เป็นเศรษฐีนะครับ ขอให้ขอให้ เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนถูกหวยเหมือนกันครับวันนี้เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ